นะครับเราลองมาดูคลิปนะครับนะเพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่อนะครับโดยเฉพาะสอบ GAT และสอบตรงทุกที่นี่จะเจอข้อสอบแบบนี้อยู่แล้วอันนี้มาจากข้อสอบ GAT อีกเช่นกันนะครับข้อสอบ GAT จริงเช่นกันนะ ให้บอกว่าข้อใดที่ผิดโครงสร้างทาง grammar นะครับโจทย์มีบอกว่า they point out that despite of their advanced age nearly a fifth of the women in the oldest group remain emotionally vital นะ vital นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามาลองดูก่อนบอกอาจารย์ครับยังไงช่วยแปลให้ฟังหน่อยอาจารย์ขาแปลให้หนูฟังหน่อยนะถ้าหนูรู้แปลเลยปั๊บนะโอ้โหหนูจะตอบได้อย่างเป๊ะเลยแบบมั่นใจว่าถูกแน่นอนนะครับเราลองมาดูฮะจากโจทย์ they point out นะครับเรามาดูคำว่า point out ก่อน point out มีความหมายว่าอะไรนะฮะคำว่า point out เนี่ยนะ ตัว point out เนี่ยเอาง่ายๆนะครับนะเอาอาจารย์แบบเอาแบบสบายๆนะครับเราเรียนกันง่ายๆสำหรับน้องๆที่ ไม่ได้มีโอกาสไปติวบางทีมันมีอะไรนะพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเขามีจัดติวบางทีเราโอ้โหเดินทางมันไกลใช่ไหมจังหวัดเราก็ไม่มีนะจะมาเรียนในศูนย์โอ้โหอยากจะมาเรียน AC'CESS กับอาจารย์ชัชชัยนะอยากโอ้โหบอกอาจารย์ชัชชัยสอนเข้าใจเพื่อนพูดแต่มันไกลเหลือเกินไม่เป็นไรอาจารย์สอนให้ฟรีๆทางนี้ดูเลยนะครับนะก็อาจจะไม่แบบลึกซึ้งเป็นเทคนิคแพรวๆมากนะครับเหมือนที่เราสอนที่โรงเรียนแต่ว่าไม่เหมือนสอนที่ AC'CESS โดยตรงนะฮะแต่ว่าก็จะสอนนะฮะ ในสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้อย่างเช่นเอาง่ายๆอย่าง point out เนี่ย point out เป็น verb เรามีความหมายว่า show เอาง่ายๆก่อนนะครับ show ก็คือชี้แสดงนะเพราะฉะนั้น point แปลว่าชี้อยู่แล้วกับ point out ก็คือชี้หรือแสดงให้เห็นเอาง่ายๆ they point out that พวกเขาชี้ให้เห็นว่า despite of their advanced age นะ despite of their advanced age age ก็คืออายุใช่ไหมครับ age ก็คืออายุ นะ age ก็คืออายุคราวนี้ advance ล่ะนะ advance เนี่ย นะปกตินั้นนะครับมันจะแปลว่าก้าวหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเราเจอ advance ที่มันเติม ed เนี่ยนะ advance เติม ed เนี่ย นะ advance เติม ed เนี่ยจะมีความหมายในเชิงว่าอะไรนะก้าวหน้าใช่ไหม ก้าวหน้า ก้าวหน้าหรือมีความหมายพัฒนาขึ้นพัฒนาเพิ่มขึ้นใช่ไหม นะก้าวหน้าพัฒนาขึ้นเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็บอกว่า เอาแปลให้ฟังก่อนขณะที่ despite เนี่ยเอาง่ายๆ despite เนี่ยหรือ despite of อะไรอันนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดนะมันมีความหมายว่าในขณะที่นะในขณะที่แปลให้ฟังก่อนนะทั้งในขณะที่อายุของพวกเขาเนี่ย นะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆอายุเพิ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ nearly ก็แปลว่าเกือบเอาง่ายๆก่อนนะเกือบเดี๋ยวจะแปลให้ละเอียดอีกทีนึงฮะ นะเกือบ a fifth of the women a fifth of แปลว่า1ใน5 1 ใน 5 ของกลุ่มผู้หญิงในกลุ่มผู้หญิงที่อายุมากที่สุด ก็ยัง remain remain เป็น verb มีความหมายว่าคงสภาพ ยังคงสภาพ นะ remain คือคงสภาพ ส่วน a fifth คือ1ใน 5 เดี๋ยวจะสอนละเอียดทีนะฮะ remain คือคงสภาพนะฮะ ใครที่เรียน ทาง YouTube อยู่ที่อาจารย์สอนอยู่เนี่ยก็ หยุด stop อันนี้ remain ต้องเอาให้ได้ remain เป็น verb แปลว่าคงสภาพนะครับ remain เป็น verb แปลว่าคงสภาพนะคงสภาพนะถ้าเป็นคำนาม นะ remain มีความหมายคงสภาพ แต่ถ้าเป็นคำนามเนี่ยก็จะแปลว่าซาก นะซากปกติเรามักจะเจอเติม s นั่นเองนะครับ เรามักจะอยู่มีเจอรูปเติม s ด้วย remain ก็แปลว่าซากนะซากนะพวกแบบซากที่เหลืออยู่ซากปรักหักพังอะไรพวกเนี้ยนะซากอาจจะเป็นซากศพซากอะไรก็ได้นะครับ หมายว่าซากที่เหลืออยู่นะซากหรือสิ่งที่เหลืออยู่นะซากหรือซากอะไรก็แล้วแต่นะฮะเอางี้นี่กันสั้นๆนะฮะนะเพราะโดยปกติแล้ว remain เป็น verb คงสภาพ หรือคงเหลืออยู่นั่นเองนะคงสภาพหรือคงเหลือ อยู่ อันนี้แปลแบบง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากนะครับนะเดี๋ยวนะเพราะว่าคนที่เรียนคลิปนี้จะมีหลากหลายมาก อาจารย์ก็สอนกลางๆนะครับ ให้ทุกคนเรียนได้ง่ายๆแล้วกันนะ remain เติม s ว่าซากอันนี้อาจารย์ตัดออกไปก่อนแล้วกัน remain แปลว่าคงสภาพหรือคงเหลืออยู่นะครับ คงเหลืออยู่ นะ vital นะ vital เราคงเคยเห็นโฆษณาพวกเครื่องดื่มแล้วนะบอกอะไรไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะฮะหรือรู้จัก คนไทยเรียกวิตามินใช่ไหมวิตามินนะฮะหรือฝรั่งก็เรียกวิตามินเนี่ยนะ วิตามินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย คำว่า นะ ด้วยพื้นฐานของคำว่า vita เนี่ยมันหมายถึงชีวิตอยู่แล้วนะ ชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเราดูคำว่า vital vital เนี่ยหนึ่งจึงมีความหมายว่าสำคัญมาก สำคัญมากๆนะเพราะ vita เป็นชีวิตเหมือนวิตามินน่ะวิตามินใช่ไหม vital ว่าสำคัญมากอย่างที่หนึ่ง vital อย่างที่สองมีความหมายในเชิงว่า นะแปลว่ากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าเอาง่ายๆคือ active แล้วกันนะครับเอาง่ายๆเอาคำที่เราเคยชินนะจริงๆมันมีคำอื่นอีกแต่ว่าอันนี้ว่ากระปรี้กระเปร่าหรือแบบกระฉับกระเฉงแล้วกันนะฮะนะกระฉับกระเฉง หรือมีชีวิตชีวากันดีกว่าเอาง่ายๆนะจำง่ายๆก็ได้แล้วแต่คนจะชอบนะครับกระฉับกระเฉงก็ได้มีชีวิตชีวาก็ได้มีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่านะฮะ นะ มีชีวิตชีวานะฮะกระปรี้กระเปร่านะฮะกระปรี้นะครับไม่ใช่ไปออกเสียงกะกะอะไรไม่เอานะ <laughs> vital ว่าสำคัญมากนะครับหรือว่ามีชีวิตชีวานะฮะ ส่วน emotional e มาจากคำว่า emotion แปลว่าอารมณ์ นะนักเรียนเคยเห็นว่า emoticon ใช่ไหมไอสัญลักษณ์ที่แสดงอารมณ์เป็นตัวตุ๊กตุนยิ้มเยิ้มอะไรเนี่ยนะ emotion ก็แปลว่าอารมณ์อารมณ์ที่ค่อนข้างเกี่ยวกับอารมณ์รุนแรงหน่อยเช่นอารมณ์รักอารมณ์เกลียดอารมณ์เศร้านะฮะแต่ไม่ใช่ประเภทแบบนั่งๆอยู่ร้อนเย็นอันนั้นเป็นพวก feeling นะมันเป็น feeling เฉยๆนะแต่ emotion ในส่วนใหญ่เราจะเน้นว่าแค่ว่าอารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะต้องเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะอารมณ์ที่แบบเป็นแบบรุนแรงหน่อยนะฮะรุนแรงหน่อย ครับคราวนี้ลองดูนะฮะ นะ ถามว่าข้อใดที่ผิดโครงสร้างภาษาอังกฤษนะครับพวกเขาชี้เห็นว่าถึงแม้ว่า นะฮะอายุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เกือบ1 ใน 5ของผู้หญิงในกลุ่มที่มีอายุมากที่สุดนั้นก็ยังคงมีความกระปรี้กระเปร่าหรือมีความกระฉับกระเฉงทางอารมณ์ทางจิตใจอยู่นะฮะทางอารมณ์ทางจิตใจอยู่เราก็ลองดูสิครับว่าตรงไหนที่มัน ผิดนะครับ นะแกมมาบ้างเราลองดูกันนะครับ นะเอาละเราลองมาดูตรงนี้ก่อนกันนะครับนะ ดูคำว่า advance advance เติม ed นั้นถูกแล้วนะครับ advance เติม ed เป็น adjective นะฮะ advance เติม ed เป็น adjective แปลว่าก้าวหน้า อันนี้ถูกแล้วก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะครับอย่าลืมนะ advance เติม ed แปลว่าก้าวหน้าหรือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก้าวหน้าหรือเพิ่มขึ้นอันนี้ถูกต้องอยู่แล้ว ดูข้อที่ 3 nearly นะฮะ nearly ตัวนี้ก็จะมีความหมายคล้ายๆคำว่านะ nearly ตัวนี้ก็จะมีความหมายคล้ายๆว่า about นะ about คือโดยประมาณนะฮะโดยประมาณ nearly near แปลว่าใกล้ใช่ไหม nearly about หรืออย่างนี้ก็ได้คล้ายๆว่า almost นะฮะ นะครับแล้วแต่ความหมายของมันในเนื้อเรื่องนะครับแต่เป็น adverb แปลว่าเกือบจะหรือโดยประมาณ นะโดยประมาณเกือบเกือบประมาณประมาณนะครับนั่นคือคำว่า nearly นะครับแปลว่าเกือบเกือบหรือว่าประมาณประมาณเกือบเกือบหรือประมาณประมาณก็ได้คราวนี้เราลองมาดู nearly a fifth of the women เราลองมาดูคำว่า nearly a fifth of อาจารย์อยากจะฝากเตือนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับหลายคนที่ไปทำข้อสอบนะฮะ เวลาเราบอกเศษส่วนเนี่ย เวลาเราบอกเศษส่วนนะครับนะเวลาเราบอกเศษส่วนเนี่ย สมมุติเราบอก1/3เราพูดภาษาอังกฤษว่า one third นะฮะ นะเผื่อเขาเป็นข้อสอบให้อ่านนะ one third ถ้า2/3นะ2/3เราก็ two เลยครับ two third นะเติม s นิดหนึ่ง ฟังนะครับ การบอกเศษส่วนนั้น การบอกเศษส่วนนั้นตัวเศษให้เป็นจำนวนนับ ตัวส่วนให้เป็นลำดับนะครับน้องๆคนไหนที่เพิ่งถามไม่ดีอาจารย์มาสอนให้ดูฟรีๆแล้วนะเก็บให้ดีนะครับตั้งใจให้ดีเราจะได้เข้ามหาวิทยาลัยสร้างฝันตัวเองให้เป็นจริงได้นะครับนะ ตัวเศษนั้นจะเป็น จำนวนนับแต่ตัวส่วนจะเป็นลำดับนะครับอันนี้ก็เป็นแกรมมาที่มาออกสอบนะครับในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย นะสังเกตนะครับตั้งแต่ 2 ส่วนขึ้นไปอ่ะถ้าเป็น 1 ส่วนใช่ไหม1ส่วน one third เนี่ย1ส่วนเนี่ยไม่ต้องเติม s เพราะถือว่าเป็นแค่ 1 ส่วน แต่พอเป็น 2 ส่วนปั๊บนะฮะพอเป็น 2 ส่วนปั๊บเนี่ยตรงส่วนนักเรียนจะต้องเติม s นะฮะตรงส่วนจะต้องเติม s นะฮะ2ส่วน3ก็จะเป็น two thirds นะ2ส่วน3นะฮะเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะฮะถ้า 1 ส่วนเอาเศษส่วนก่อนการเขียนเศษส่วนเศษส่วนตัวเศษให้เป็นจำนวนนับ ตัวส่วนให้เป็นลำดับนะตัวส่วนเป็นลำดับนะฮะถ้าเป็น 1 ส่วนไม่ต้องเติม s ถ้า 2 ส่วนจะต้องเติม s นะฮะ นะ คราวนี้ในกรณีข้อนี้เนี่ย นะนักเรียนอย่าลืมว่าบางที1เนี่ย one เนี่ยเราใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ one ก็ได้เวลาเราบอกเด็กหนึ่งคนเด็กหนึ่งคนเราพูดว่าอะไรครับ อะไรนะ a boy ใช่ไหมเด็กหนึ่งคนเราใช้ a boy หนึ่งส่วนหนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างเราก็ใช้ a ได้นะสิ่งหนึ่งอย่างเราก็ใช้ a ได้เช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ย ในกรณีเช่นนี้ เรา อาจจะไม่ใช้ one third เราก็เปลี่ยน นะ เราก็เปลี่ยนคำว่า one เป็นอะไรครับ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า a third ใช่ไหมนะเปลี่ยนเป็นคำว่า a third เพราะ a ก็หมายถึง one นั่นเอง เพราะฉะนั้น a fifth ก็คืออะไรครับ a third 1ส่วน3เพราะฉะนั้น a fifth ก็1ส่วนอะไรฮะ1ส่วน5นะฮะ a fifth ก็คือ1ส่วน5นะครับ เรามาดู emotionally vital emotionally vital ก็จะเป็นหลักการเหมือนที่อาจารย์พูดในคลิปอื่นๆไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะ vital นั้นจะเป็น adjective มีความหมายว่ากระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงใช่ไหมมีชีวิตชีวา นะเป็น adjective นะเป็น adjective adj นะฮะนะเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ที่คนไทยเรียกว่าคำคุณศัพท์ หรือ adjective แน่นอนครับ สิ่งที่จะขยาย adjective ได้จะต้องเป็นอะไรครับ adverb นะ adverb ซึ่ง emotionally นั้นมาจาก adjective ว่า emotional เมื่อกี้เราเรียน emotion แปลว่าอารมณ์ เติม al เข้าไปก็จะเป็น adjective emotional แปลว่าเกี่ยวกับอารมณ์หรือเจ้าอารมณ์ เกี่ยวกับอารมณ์หรือเจ้าอารมณ์เราเรียกว่า emotional เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่า emotional แปลว่าเจ้าอารมณ์หรือเกี่ยวกับอารมณ์ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น adverb โดยเติม ly เข้าไป adjective บวกด้วย ly ใช่ไหม adjective บวกด้วย ly ก็จะกลายเป็นอะไรออกมาครับ กลายเป็น adverb นั่นเอง เพราะฉะนั้นถามว่าข้อนี้ถูกไหม นะคำตอบคือถูกอยู่แล้ว เพราะ adverb ขยาย adjective ไงครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์พูดมา เพราะฉะนั้น emotionally vital ถูกต้องอยู่แล้วครับ แปลว่ากระฉับกระเฉงทางด้านอารมณ์อารมณ์จิตใจยังดีอยู่ emotionally เป็น adverb นะ vital adjective adverb ขยาย adjective นะครับ อันนี้ต้องได้ครับ เพราะออกสอบนี่เป็นข้อสอบจริงนะครับ นั้นตัวที่ผิดในข้อนี้คืออะไรนะครับนะข้อนี้เป็นข้อสอบที่ง่ายมากนะครับ น้องคนไหนที่เอาจริงๆเอาพูดตรงๆนะอาจารย์เป็นคนพูดตรงนะ ถ้าใครเคยเรียนที่ AC'CESS เนี่ยนะเรียนกับอาจารย์ชัชชัยเนี่ยจะรู้ว่านิสัยของอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อยโอเด็กนะครับเพราะแบบลูกสู้ๆนะ ขอให้เราเป็นคนดีตั้งใจทุ่มเทอะไรเงี้ยพูดกำลังใจอาจารย์จะไม่เป็น คือเรา สู้คือต้องสู้อ่ะโอก็ไม่เป็นอ่ะสู้ก็สู้แหลกเลยให้กำลังใจก็ให้กำลังใจถูกต้องอย่าโอไม่ spoil เด็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวที่ผิดคือข้อไหนครับ ใช่เลย ตัวที่ผิดก็คือคำว่า despite of ไม่มีนะครับในภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเราใช้ว่า despite เท่ากับ in spite of คือคราวนี้เด็กบางคนสับสนไง ไปจำผิดนะฮะ นะไปจำ in spite of ผสมกับว่า despite นะ despite ไม่ใช่ dead นะ despite นะ despite in spite of เท่ากับคำว่า regardless of นะฮะ นะเอาที่ออกสอบพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือ โทษนะครับ regardless of นะฮะจะเห็นว่าถึงอาจารย์จะสอนให้ดูฟรีๆเนี่ยอาจารย์ก็สอนเต็มที่นะครับ เพราะทุกคนสามารถเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชัชชัยได้นะครับ อยากให้ทุกถือแม้แต่ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้สอบภาษาอังกฤษเรื่องนี้ก็ควรจะรู้นะฮะเราใช้สอบในการสอบ TOEIC นะ TOEFL IELTS ทั้งหมดทุกคนจะต้องรู้นะครับ อันนี้ despite in spite of หรือ regardless of ทั้งหมดนี้จะเป็นคำประเภทบุพบทนะครับ หรือที่เราเรียกว่า preposition นะฮะเราเรียกว่า preposition หรือคำบุพบทนะฮะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือในขณะที่แล้วแต่เราจะแปลนะครับ จริงๆ ภาษาอังกฤษนี่แปลมันน้อยๆหน่อย ในขณะที่หรือถึงแม้ว่ามีความหมายในขณะที่ถึงแม้ว่านะครับ ใช้เมื่อไหร่คำตอบใช้เมื่อแสดงความขัดแย้ง อันนี้สำคัญที่สุดต้องรู้ตรงนี้มากกว่าใช้ในการแสดงความขัดแย้งนะถึงแม้ว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังคงกระฉับกระเฉงอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดที่คำว่า despite of despite of ไม่ต้องมี of นะครับเอาใหม่ตัวครับ despite in spite of regardless of มีความหมายว่าถึงแม้ว่า หรือในขณะที่ใช้ในการแสดงความขัดแย้งเป็นคำประเภทบุพบทนะครับ